กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ทางด้านของไฟเซอร์เขามีการออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ยาที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาหรือว่าแม้แต่ลดการเสียชีวิตจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น แพกซ์โลวิด นะคะ สามารถช่วยกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่าพอมีประเด็นนี้มาอาจจะทำให้ในเรื่องของสถานการณ์คลี่คลายมากยิ่งขึ้น และน่าจะมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนที่น่าจะสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นทิศทางการลงทุนโดยเฉพาะที่ตลาดต่างประเทศสหรัฐจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะค่ำคืนนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณรัศรันธนไพศาลกิจ ผู้อำนวยการฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ แน่นอนตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงในเรื่องของยาด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาดูแลหรือว่าแม้แต่ลดการเสียชีวิตกันด้วย แพกซ์โลวิด จากทางด้านของไฟเซอร์ คุณเอิร์ธมีมุมมองประเด็นนี้ยังไงกันบ้างคะ
ครับ
มันจะช่วยเข้ามาในเรื่องของทำให้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น มันแคบลงหรือว่าอาจจะช่วยทำให้ในเรื่องของการลงทุนน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยไหมคะ
ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเลยครับคุณหญิงครับที่เรียกว่าเป็นเป็น game changer เลยนะเพราะว่าจำได้ไหมครับเราคุยกันเมื่อปีก่อนที่ตอนนั้นที่มีเรื่องของวัคซีนโควิดที่ประกาศออกมาตอนช็อตแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหุ้นโลกเองก็ปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับอาจจะมีผันผวนระหว่างทางบ้างนะครับเพราะนั้นคือเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าทำให้คนเนี่ยกล้าที่จะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็กล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกมากขึ้นตอนนี้เนี่ยมีมียาเม็ดต้านโควิดออกมาละนะครับถึงแม้ว่าจริงๆถ้าเราไปดูในรายละเอียดเองเนี่ยก่อนหน้านี้มีบริษัท
ค่ะ
Merck ใช่ไหมครับที่ออกมาผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับอย่างถ้าดูในสไลด์นี้ก็จะเห็นอย่างถ้าเป็น Pfizer เนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นของการขออนุมัติอยู่คืออย่าง Merck เองเนี่ยก็ขออนุมัติทางทางทางอังกฤษไป เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับอนุมัติในสหราชอาณาจักรไปแล้วก็ยังรอทาง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับแต่อย่างตัวของ Pfizer เองเนี่ยก็ยังต้องรอรออนุมัติอยู่นะครับก็เข้าใจว่าเขาจะเตรียมที่จะยื่นอนุมัติเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ก็คืออันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามแต่อย่างน้อยในแง่ของผลการทดลองเองเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจเพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมเรียนในตอนต้นว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่า จากเดิมที่คนมองว่าโอเคต้องป้องกันตัวเองละคือบางทีก็อาจจะมีคนที่กล้ามากขึ้นว่าตอนนี้เราฉีดวัคซีนได้เราเป็นแล้วเราก็อาจจะกินยาแล้วเราก็อาจจะหายได้นะครับซึ่งผมมองว่าวิวัฒนาการตรงนี้ก็น่าจะค่อยๆพัฒนาการเพิ่มไปมากขึ้นแล้วก็จุดหนึ่งที่เราคุยกันก็คือผมคิดว่าเรื่องของความกลัวของคนที่มีต่อโรคโควิดเนี่ยครับผมคิดว่ามันมันมันผ่านพีคไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าในบางประเทศโควิดเองอาจจะยังไม่พีคหรือเปล่าเนี่ยเราก็อาจจะคาดเดาได้ยากแต่ว่าความกลัวของคนเนี่ยผ่านมาแล้วจริงๆเราสังเกตอย่างในไทยเองก็ได้นะครับว่าจริงๆจำนวนโควิดคนที่ติดเชื้อโควิดในไทยตอนนี้วันหนึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
ลดลงมานะครับก็อยู่ประมาณสักห้าตอนนี้ หกพัน กว่ารายต่อวันใช่ไหมครับซึ่ง ถามว่าเป็นจำนวนที่จริงๆก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงปีที่แล้วช่วงนั้นเนี่ยช่วงนั้นโอ้เรามีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยไม่ไม่เป็นหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองนะคนยังกลัวมากกว่านี้เลยแต่ตอนนี้ผมคิดว่าคนเริ่มชินแล้วมันในภาพต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ไม่ต่างกันนะครับคุณหญิงครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าในแง่ของถ้าเราอยากจะลงทุนในหุ้นของไฟเซอร์เนี่ยผมว่าอยากจะฉายภาพให้เห็นนิดนึงก่อนที่จะไปพูดถึงภาพรวมนะครับว่าอย่างหุ้นของไฟเซอร์เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยครับจริงๆตัวของไฟเซอร์เนี่ยมีรายได้ในปีนี้นะครับโตจากปีที่แล้วเนี่ยเยอะมากๆเลยถ้าไปดูงบไตรมาสล่าสุดที่เขาเพิ่งประกาศงบออกมาเองเนี่ยอย่างไฟเซอร์เนี่ยนะครับรายได้เขาเนี่ยโต สองจุดสาม เท่าเทียบกับปีก่อนนะครับในไตรมาสสามนะครับกำไรเนี่ยโตห้าเท่ากว่าๆเลยซึ่งพูดง่ายๆว่าครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยรายได้ที่มาจากก็คือมาจากวัคซีนโควิดเนี่ยแหละนะครับทีนี้ภาพตรงนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้สัดส่วนรายได้ที่มาจากวัคซีนโควิดเนี่ยครับอาจจะลดลงแต่จุดหนึ่งที่จะเข้ามาทดแทนเนี่ยก็คือยาเม็ดรักษาโควิดเนี่ยครับซึ่งผมว่าในภาพจากนี้คือจุดเด่นของไฟเซอร์คือเขาไม่เหมือนกับบริษัทวัคซีนอื่นอย่างโมเดอร์นาที่รายได้เขามาจากตัวของโควิดเลยซึ่งพอพอสังเกตนะตอนช่วง
ค่ะ
สัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับคุณหญิงที่พอไฟเซอร์ประกาศยาเม็ดปุ๊บหุ้นวัคซีนอื่นเนี่ยลงเลยนะครับเพราะว่ารายได้เขามาจากตัวของโควิดอย่างเดียววัคซีนโควิดอย่างเดียวแต่ตัวไฟเซอร์เองรายได้โครงสร้างรายได้ของยาเขาเนี่ยกระจายตัวมากนะครับคุณหญิงอย่างเช่นเขามีรายได้จากกลุ่มยาโรคมะเร็งสัดส่วนก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะยารักษาโรคหัวใจและจริงๆแผนของเขาก็คือในปีนี้เนี่ยเขากำลังจะเปิด
ค่ะ
เตรียมเตรียมเตรียมที่จะเผยนะว่าผลวิจัยของยาที่ใช้รักษาโรคเบาหวานอีก เพราะจริงๆผมว่ามันจะเป็นซีรีส์ของยาที่ได้เป็นจุดเด่นของบริษัทยาขนาดใหญ่ที่ว่าเขามีแผนที่จะเปิดยาในลักษณะนี้ในอนาคตอีกเยอะมากๆเพราะฉะนั้นจริงๆภาพของตัวไฟเซอร์เองดูในแง่
อืม
valuation แล้ว พี อี สิบเท่ากว่าๆเนี่ย แม้ว่าราคาหุ้นจะขึ้นมานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากวันที่ประกาศผมคิดว่าดูแล้วก็ยังพอจะมี upside อยู่เหมือนกันนะครับก็อาจจะรอจังหวะ
ค่ะ
ในแง่ของราคาหุ้นให้มันมี sideway พักฐานบ้างแล้วเราก็ค่อยไปทยอยสะสมสำหรับหุ้นของไฟเซอร์ผมว่าก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอเรามองจากสถานการณ์ต่างๆ เริ่มดีขึ้น ยาก็เริ่มเข้ามากันแล้ว คนอาจจะคลายความวิตกกังวลกันแล้วด้วย ในเรื่องของบรรยากาศการลงทุนนะคะ ทั้งตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงตลาดหุ้นสหรัฐกันเอง จะมีความคึกคักเพิ่มมากขึ้นไหมคะคุณเอิร์ธ
อ๋อผมว่าน่าสนใจเลยครับคุณหญิงครับเพราะว่าถ้าเราไปดูผลประกอบการนะครับในในในไตรมาสสามเนี่ยครับของหุ้นที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับอย่างถ้าดูใน
ค่ะ
สไลด์เนี่ยครับก็จะเห็นว่า กว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของหุ้นในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นดัชนีหลักของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับรายงานผลประกอบการออกมาแล้วนะคือเติบโตกัน ทั่วหน้าเลยนะครับในภาพรวมนะครับโตในกำไรเนี่ยโต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เทียบกับไตรมาสสามปีที่แล้วนะครับซึ่งซึ่งถ้าเราดูเนี่ยจากผลการผลผลสำรวจของ FactSet เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ งบเนี่ยออกมาดีกว่าคาดซึ่งถ้าไล่เรียงนะจะเห็นเลยว่ากลุ่ม Healthcare เนี่ยครับคุณหญิงครับเนี่ยสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นสีที่ผลประกอบการดีกว่าคาดนะครับนั่นที่นี้ก็คือกลุ่ม
ค่ะ
Healthcare ตามมาด้วยกลุ่ม ไอ ที นะครับอสังหา Financial Industrial แล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยก็คือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือคือในห้ากลุ่มที่ผมพูดมามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่รายงานผลประกอบการในไตรมาสสามเนี่ยได้ดีกว่าคาดซึ่งจริงๆในหลายๆกลุ่มอย่าง Healthcare เองเราก็คิดว่าโมเมนตัมเนี่ยน่าจะอาจจะยังดีต่อเนื่องอย่างกลุ่ม
อืม
ไอ ที เองเนี่ยก็มีโอกาสที่กลุ่ม Tech เนี่ยนะครับตอนแรกหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะจะจบแล้วหรือเปล่าเพราะเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยลด คิว อี อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณหญิงแต่ว่าปรากฏว่าพอมีธีมเรื่อง
ค่ะ
Metaverse มาเนี่ยโอ้โหกลุ่มกลุ่ม ไอ ที ผมว่าก็ยังไปได้อีกยาวเลยนะครับและจริงๆผมว่าก็มีโอกาสที่ในแง่ของกำไรเองเขาก็ยังเติบโตได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นภาพของตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ยังเติบโตต่อไปได้ดีนะครับคุณหญิงครับ ซึ่ง
ค่ะ ถ้าอย่างค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าว่าว่าน่าสนใจครับคุณหญิงคือถ้าเรามองภาพในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เราอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นสหรัฐเพราะโอ้โหปรับตัวขึ้นมาพอสมควรใช่ไหมผมคิดว่าเราอาจจะใช้วิธี selective นะครับอาจจะเลือกในหุ้นที่ผลประกอบการออกมาดีแต่ผมมีภาพ
อืม ค่ะ
ภาพรวมมาฉายภาพให้เห็นให้สบายใจขึ้นนิดนึงว่าคือเราไปดูข้อมูลเนี่ยย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปีประมาณปี เก้าสิบ นะครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยหนึ่งเก้าแปดเก้าเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยของผลตอบแทนของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยครับในเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาคมเนี่ยครับ โอกาสที่ผลตอบแทนจะเป็นบวกเนี่ยมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในสองเดือนปกติคือพูดง่ายๆว่าปกติสอง
ค่ะ
สองเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยครับคุณหญิงหุ้นมักจะมักจะบวกนะครับซึ่งถ้าไปดูค่าเฉลี่ยเนี่ยก็เนี่ยเฉลี่ยจะบวกประมาณสักสอง สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในภาพรวมแล้วเนี่ยยิ่งเฟดมีการประกาศ tapering ไปละใช่ไหมครับเมื่อต้นเดือนซึ่งก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ที่ตลาดคาดการณ์ก็คือทำโดยละมุนละม่อมไปเรื่อยๆเนี่ยครับแล้วก็
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยตลาดก็ไม่ได้ช็อกอะไรเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็มีโอกาสที่ยังอยู่ในภาพของ
ค่ะ
sideway up ได้อยู่สำหรับภาพของตลาดหุ้นสหรัฐครับคุณหญิงครับ
อืม ซึ่งถ้าเราดูการโอกาสของตลาดหุ้นยังคงมีอยู่ sideway up กันได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเองคำแนะนำในการลงทุนหรือว่าทีมการลงทุนหุ้นตัวที่น่าสนใจล่ะคะ คุณเอิร์ธมอง ช่วงนี้น่าจะเป็นจังหวะของกลุ่มไหนตัวไหนล่ะคะ
ผมว่าจริงๆอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับว่ากลุ่มกลุ่มการแพทย์เนี่ยผมว่าก็เป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง
อืม ค่ะ
selective หน่อยนะเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มที่มีรายได้ที่มาจากวัคซีนเพียวๆเนี่ยครับอันนั้นก็อาจจะค่อนข้างน่ากังวลเลยว่าอย่างตัวของโมเดอร์นาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือรายได้เข้ามาจากวัคซีนโควิดเพียวเลยนะครับคือคืออาจจะมีส่วนอื่นบ้างแต่ตัวหลักของตัวนั้นเพราะนั้นพอเวลาที่มียาเม็ดรักษาออกมาแล้วหรือมีคนคนอื่นผลิตยา
ค่ะ
วัคซีนออกมาได้แล้วเช่นกันเนี่ยครับมันก็อาจจะทำให้ ภาพในอนาคตของบริษัทเหล่านั้นเนี่ยครับอาจจะสดใสน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะพยายามเลี่ยงในกลุ่มกลุ่มเหล่านั้นนะครับซึ่งจริงราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมามากในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าธีมนึงที่ผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือจากเรื่องของการที่มียาเม็ดรักษาโควิดเนี่ยผมคิดว่าคือธีมเปิดเมืองคือหลายคนอาจจะพูดว่าธีมนี้มันมาได้สักพักนึงแต่ผมว่ามันมีหลายเฟสนะเฟสนี้จะเป็นเฟสที่ผมว่าคนจะกล้ามากขึ้นเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเป็นรอบที่โอเคมีวัคซีนคือฉีดเพื่อป้องกันแต่รอบนี้เนี่ยคือสามารถรักษาได้ด้วยนะครับก็คือมียาเม็ดเข้ามาละเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จุดหนึ่งของตลาดหุ้นเนี่ยผมว่ามันมีสองประเด็นคือเรื่องของปัจจัยพื้นฐานจริงๆก็คืออย่างเรื่องของยาหรือวัคซีนที่จะออกมากับสองคือเรื่องของความกลัวของคนเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความกลัวของคนเนี่ยน่าจะลดลงไปเยอะมากนะครับแล้วก็ยังไงผ่านพีคไปแล้วแน่ๆนะครับในเรื่องของความกลัวเพราะว่าจริงๆอย่างที่เรียนนะคือคนเริ่มกล้าออกไปใช้ชีวิตตอนนี้รถเริ่มติดจริงๆอย่างในกรุงเทพเองใช่ไหมครับก็เราก็เห็นภาพในเมืองนอกเองผมว่าก็ไม่ไม่ต่างกันคนกล้าไปดูหนังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธีมเปิดเมืองเนี่ยอย่างในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมีหุ้นโอ้โหที่เป็น
ค่ะ
big name อย่าง Starbucks McDonald's นะครับ Walmart Walt Disney หรือ
อืม
Disney เนี่ยครับ Best Buy ที่เป็นห้างค้าปลีกหรืออย่าง Target เองเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจซึ่งถ้าไปดู
ค่ะ
ผลสำรวจจากทางพันธมิตรด้านด้าน research ของเรานะครับทาง Morgan Stanley เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไปสำรวจผู้บริโภคนะ สองพัน คนในสหรัฐเนี่ยครับเขาบอกว่า ประชาชนที่มีรายได้สูงนะครับเขามักจะใช้จ่ายเยอะในช่วงช่วงปลายปีเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นไปได้ว่างบในไตรมาสสุดท้ายของปีของพวกกลุ่มหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเปิดเมืองเนี่ยน่าจะออกมาได้ได้ดีแล้วก็น่าจะหนุนราคาหุ้นให้
ค่ะ
พุ่งขึ้นได้นะครับ
ค่ะอ่ะพอเราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงหุ้นหรือว่าแม้แต่กลุ่มที่จะเข้าไปลงทุนได้อย่างจีนที่จะเป็นเกี่ยวข้องกับการเปิดเมืองนะคะแต่ว่าแน่นอนการไปลงทุนที่ต่างประเทศค่ะคุณเอิร์ธคะบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาดูแลหรือว่าแม้แต่จะไปยังไงให้มันโปรให้มันประสบความสำเร็จด้วยนะคะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็มีคำแนะนำแบบนี้มาให้กับนักลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อใช่ครับคุณหญิงครับก็จริงๆอย่างที่เราจริงๆเป็นสิ่งที่เราเราดำเนินการมาโดยตลอดนะครับก็คือการให้ความรู้กับทั้งท่านนักลงทุนทุกท่านแล้วก็ลูกค้าของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเองนะครับแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คือพิเศษกว่าทุกเดือนนิดนึงเพราะว่าเรามีจัด training class นะครับเป็นเรื่องของการลงทุนใน
ค่ะ
ในต่างประเทศแบบมือโปรเลยนะครับก็คือจริงเรามีเงื่อนไขง่ายๆเท่านั้นเองครับก็คือว่า มีบัญชีลงทุนต่างประเทศนะครับหรือ global investing เนี่ยกับหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยแล้วก็มียอดเทรดในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับทั้งเดือนเนี่ยแค่ สองแสน บาทเพราะนั้นจริงๆก็คือซื้อไม้เดียวก็คุณก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมเรียนในคลาสนี้ละในเดือนหน้าในเดือนธันวาคมก็คือเป็นสองครั้งนะครับก็คือติวกันแบบแบบมือโปรเลยว่าครั้งแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของ เทคนิคต่างๆที่ลงทุนในต่างประเทศที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับสองก็คือจะอาจจะเป็นเรื่องของมุมมองเรื่องตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมามารีวิวมามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่า
ค่ะ
ประเด็นไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าเกิดเราอยากจะไปลงทุนในต่างประเทศซึ่งก็เป็นสองครั้งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เรามีทีมงานนะครับจากทางทีม บี โอ เอส Global Investing แล้วก็เรามีทีมหนึ่งที่เป็นทีม บี โอ เอส Future and Option ที่ดูเรื่องของภาพเทคนิคเรื่องของมุมมองด้านอื่นๆประกอบด้วยนะครับซึ่งอย่างถ้าดูจากในรูปก็จะเห็นว่าเรามีรายงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งนอกจากที่เป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วจะได้เข้าเรียนแล้วเนี่ยก็ยังได้ติดตามรายงานเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดจุดแข็งจุดหนึ่งเลยของทางทีมเราที่สามารถให้ความรู้กับทางลูกค้าได้นะครับคุณหญิงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งถ้าดูจากรูปที่เราเห็นกันหน้าจอนี้ทีมงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะแน่นอนนักลงทุนที่เข้าอบรมประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนแน่นอนนะคะค่ำคืนนี้ขอบพระคุณคุณเอิร์ธมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเราได้ภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนทั้งตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงตลาดหุ้นสหรัฐกันด้วยนะคะแน่นอนค่ะฟังแบบนี้แล้วอาจไปใช้นะคะในเรื่องของการปรับพอร์ตการลงทุนของเราได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร